นี่เป็นบ้าเหรอ มีคนบอกว่าอัดคลิปวันละสี่ห้าคลิป
อาจเป็นง่ายๆแหละไม่มีอะไรทำ
ทำไมมั่นหน้าขนาดนั้นล่ะ
ไม่มีอะไรทำอาจเฉยๆ
เชื่อไหมหนูก็เคยโดนด่าอย่างนี้มาก่อนนะตอนหนูมี follow
ชอบกดไลค์ไม่ชอบก็กดแชร์อะไรก็ว่ากันไปสิ
แต่ได้ข่าวว่ามั่นเวอร์ห้าคลิปหกคลิปต่อวัน แต่ก็ได้คลิปหนึ่งก็ห้าหกร้อยไลค์ขึ้นเลยเนาะ
ขอบคุณนะคะ ที่เมื่อกดไลค์ห้าร้อยหกร้อยคนกับพี่ตองนาตาลีนักฆ่าล่าจุดจุดจุด
แต่ก่อนไม่กล้าที่จะหน้าสดออกคลิป
ทุกวันนี้ อะไรนะ
ทุกวันนี้มันหน้า
ซอสใช่ไหมใครใช้ก็สวยขาวจริงอ่ะ
ก็แค่ห้าคลิป นี่เลยจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะคะว่า ตอนนาตาลีเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะ ติด Socialcam ขั้นรุนแรงนะคะ รัก เอ ฟ ซี ยิ่งกว่ารักดิฉันอีกนะคะเทิดทูนเอฟซียิ่งกว่าบังคับดิฉันให้ตอบทุกคนเหมือนที่ตัวเองตอบ
รักพอกันค่ะ
เอาเป็นว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นที่จะพยายามตอบทุกคนแล้วกันเนาะ
ทุกคนหนึ่งคอมเมนต์ก็เป็นคนที่อ่าเขารักเราตรงที่เป็นเราเราต้องตอบ
โอ้ยปิดนมปิดนมเดี๋ยวสิบแปดบวก
หายป่วยแล้วเจอกันที่
หายป่วยแล้วคันเวอร์พรุ่งนี้จะไปไหน
แอปผับรัชดา
โอเคพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
เพราะว่าพี่ตองโดนคุณหมอจุบมาจุบอย่างเงี้ยสองเข็มเลยหายเลย
เออไปโดนเออไปโดนทิ้งมาสองเข็มเว้ย
คุณหมอก็ฉีดยาให
โอเค เอาเป็นว่าพี่ตองจะอัดวันละสามสี่คลิปก็กดไลค์พี่ตองด้วยแล้วกันเนาะใครยังไม่ได้ไป
้ เนาะ
follow พี่ตองเข้าไป follow ด้วย
อย่าลืมนะคะเราจะมีอะไรดีๆให้เล่นเกมด้วย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตองมีมีสองคนที่อยากจะฝากด้วยนะคะ ฝาก Socialcam ใหม่ของเจ๊แต๋วด้วยเนาะหาลันทุ่ง
ใช่เจ๊แต๋วฮาลันทุ่งนะติดตามมากค่ะฮาน่ารักสวยด้วยชิคด้วย
น้องสาวพวกเราเองเออเพราะว่าเจ๊แต๋วเนี่ย เคยมี Socialcam แล้วเพื่อนติดตามตั้งสามหมื่นตอนนี้ Socialcam นางเสียไปนะก็เลยทำ Socialcam ใหม่ติดตามนางด้วยนะเจ๊แต๋วฮาลั่นทุ่งน้องอุ๋ยแรงร่านสองคนฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปละพี่เพชรจะไปข้างนอกแล้วให้พี่ตองอยู่บ้านคนเดียว
วันนี้น้องเพชรก็จะไปกินข้าวบ้านใครสักคนหนึ่งเป็นคนพิเศษอยากไปด้วยจังแต่น้องเพชรว่าอยู่บ้านนี้แหละแก่แล้ว
แยก
รู้เรื่อง
จบ